ลักษณะความว่างครับ ภิกษุณีถามท่านอาจารย์เห็นยังไงพระอวโลกิเตศวร
ยังนึกถึงพระอวโลกิเตศวร
ครับ
ก็ยังนึกถึงลักษณะความว่าง
รู้สึกว่าท่านเป็นของความว่าง
อ๋อท่านเป็นความว่าง
ครับผม แต่ท่านมีรูป ที่เป็นความว่าง
เป็นสัญลักษณ์ของความว่าง อย่างนั้นนะ
เห็น
พระอวโลกิเตศวรนี่คือสัญลักษณ์ความว่าง
ครับ
คิดถึงท่านก็จะทำให้ ใจของเราว่าง
แต่ภิกษุณีถามท่านอาจารย์เห็นอย่างไรครับเห็นเป็นความว่างไหมครับเห็นเป็นเทวดาเห็นเป็น
อ๋อเห็นเป็นความว่างไหม คือจิตของพระโพธิสัตว์นี่ จิตของพระโพธิสัตว์นี่มีบารมีเต็มแล้วอ่ะ ใช่ไหม นะ เต็มแล้วนะจิตของท่านก็ เป็นความว่างอยู่แล้ว นะ ความว่างเกินพระอรหันตภูมิ นะ เกิน พระ แต่ว่า จิตของท่านก็ยังเหลือโพธินิดนึงที่จะ นิดนึงว่าจะตรัสรู้เท่านั้น ส่วนใหญ่ก็ว่างหมดแล้ว เหลืออยู่นิดนึงว่า ตรัสรู้
จะช่วยแบบน้อง
เป็นพระพุทธเจ้า ก็หมายถึงชาติเดียวใช่ไหม ชาติเดียว พระมหากรุณาธิคุณ ก็กว้างใหญ่ไพศาลมาก อยู่แล้ว จิตของท่านก็ เป็นความว่างอยู่แล้วทั้งหมดก็มีที่ว่าจะไม่นานนิดเดียวเท่านั้นเอง เพียงคิดว่าจะเป็น พระพุทธเจ้าท่านก็จะ เข้าสู่ในแดนเป็นพุทธะ เพราะเราคิดถึงความว่างก็ได้ ก็คือเป็นธรรมะกัน
Mean that he's more empty than
ว่างว่างมากกว่า
Having
อรหันต์
cultivated such
มีความว่างมากกว่าอรหันต์
vast, full perfection,
อาจจะโลกนะ
the emptiness
ภิกษุณีเขาก็เลยสงสัย
คืออาจจะเรา
developed.
คือความว่างเนี่ย ของพระอรหันต์เนี่ยก็คือว่างหมดจากกิเลส
ครับ
นะ ว่างหมดเลย แต่ของพระโพธิสัตว์คือ ว่างเนี่ยว่าง อย่างว่างเนี่ยยังไม่หมด ความว่างเนี่ยยังไม่หมด เหลือโพธิอยู่นิดนึง เหลือความที่จะต้องการเป็นพระพุทธเจ้าอยู่หน่อยเดียว
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่า
แต่ท่านจะบอกความว่างมากกว่าพระอรหันต์
หมายความว่าบารมี
ครับ
นั่นแหละ
ใช่ครับ
บารมีที่ว่ามากกว่า
ใช่ครับ
บารมีที่ว่ามากกว่าที่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้า แต่ถ้าพูดถึงความว่างนั้นแหละ ของพระอรหันต์ว่างหมดแล้ว
ครับ
นะบริสุทธิ์หมดแล้ว
อ๋อครับ ครับ
แต่ว่าของพระโพธิสัตว์นี่เหลือหน่อยหนึ่งแต่ถ้าเกิดพระโพธิสัตว์ ตรัสรู้เมื่อไหร่นั่นก็คือ
ว่างหมดเลย
บารมีมันนั้นเป็นพระพุทธเจ้าก็สูงกว่า บารมีของพระอรหันต์ความหมายอย่าง เป็นยังไง
ลักษณะ ว่าภิกษุณีว่า พระอมิตาพุทธเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ที่ ทิเบตเขามีความเห็นอวโลกิเตศวรก็เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว แต่ท่านบางที่ท่านจะ ออกแบบพระมหาโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
เข้าใจไหมครับ ครับ ท่านจะแบ่งภาพแบบ มหาโพธิสัตว์รูปเป็นมหาโพธิสัตว์ แต่ที่ทิเบตเขาคิดท่านเป็น
บารมีเต็มแล้วแบบบารมี
พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าแล้ว
พระเจ้าได้เกิดบารมีเต็มแล้วนะ เต็มแล้วแต่ว่า ถ้ายังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่เนี่ย
ครับ
นะ เพราะว่าเรายังเรียกพระอวโลกิเตศวรพระโพธิสัตว์
ครับ
นะถ้ายังมีคำว่าโพธิสัตว์อยู่นี่
ครับ
ก็ยังเพียงแต่คิดที่จะเป็นพระพุทธเจ้าก็จะเป็นได้
คิดเป็น
ก็ถือว่าได้เต็มแล้วไง
ครับ
ถือว่าเต็มแล้วเพียงแค่ความคิดนิดนึงอ่ะ ก็เป็นแล้ว เพราะว่าสร้างบารมีมานาน
ทีนี้ว่าเขาเวลาเขา คิดถึงพระโพธิสัตว์เป็นความว่างก็รู้สึกว่ามัน ไม่มีตัวไม่มีตน ท่านไม่มีตัวไม่มีตน
แล้วเราคิดถึงพระพุทธเจ้าคิดยังไง
It's a
จะเป็นบริสุทธิ์ที่คุณ
yes.
เป็นพระบริสุทธิ์ที่คุณคือจิตใจว่างจากกิเลส ลักษณะนะ
Purity and empty of duality.
ว่างจากกิเลส แล้ว
Pure and empty of duality.
จิตใจว่างจากความโลภโกรธหลงแล้ว
No greed, hatred, and ignorance.
ก็เป็นความว่างคือ ก็ จะเทียบเหมือนกับเป็นบริสุทธิ์เท่าพระพุทธเจ้าแล้วนะความหมายอาจจะระลึกไปนะ ระดับนั้น
As pure as a Buddha, he's saying.
ระดับพระมิตรพุทธะระดับ พระพุทธเจ้าคิดเขาจะคิดไปถึงความว่างเลย
ภิกษุณีว่าก็แล้วก็ วางจากตัวตนแต่ว่า ท่านรู้มากกว่า ใช่ไหมครับแล้วก็มี บอกว่าจริงๆแล้วเราไม่ใช่ตัวตนด้วย แต่ว่าเรายังไม่รู้ ท่านรู้แล้ว รู้เต็มที่ใช่ไหมครับ
เป็นการเดิน เป็นการปฏิบัติเดินมรรค เดินมรรคคิดถึงความว่างเป็นอารมณ์นั่นแหละ
ครับ
ความหมาย ความว่างเป็นอารมณ์ คิดถึงสภาวะ จิตใจที่หมดจากกิเลส นะ ก็ เป็นความว่าง ลักษณะอย่างนี้ก็คือคิดถึงธรรมนั่นเอง นะไม่ได้คิดถึงเป็นเรื่องของตัวตนคิดถึงเรื่องของธรรมะ ธรรมะว่า คิดถึงในเรื่องของความว่างเป็นอารมณ์ นะหรือพระนิพพานมันว่างอย่างยิ่งอย่างนั้นนะ ความหมายก็คิดเป็นธรรม ทางเราจะเป็นอุปมานุสติกรรมฐานเนี่ยนะ นึกถึงความว่างเป็นอารมณ์นะ นึกถึงพระโลกิเตศวรก็คือว่างพระพุทธเจ้าก็ว่าง เราก็ระลึกถึงความว่างเป็นสุขอย่างยิ่ง
ขออนุญาตนิดนึงค่ะ อันนี้ถ้าคิดแบบนี้เนี่ยเป็นสมถะ
นะสมถะ
เป็น
สมถะ
เป็นสมถกรรมฐาน
สมถกรรมฐาน
ทำให้จิตสงบ
นะจิตสงบเป็นความว่าง
ยังเป็นลักษณะนี้
Calm
จิตไม่ถึงไม่ก่อเกี่ยวอะไรอารมณ์จิตเราไม่ก่อเกี่ยวอารมณ์อะไรทั้งนั้น
calming practice
จิตเราก่อเกี่ยวอะไรเป็นทุกข์ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นก็ไม่ให้จิตก่อเกี่ยว
เขาฝึกแบบเขาคิดเป็นสมถะและวิปัสสนาด้วยครับเพราะว่าเขาคิด นึกถึงตัวเองเป็น ตอนแรกนึกถึงเป็นภิกษุณีใช่ไหมแล้วก็นึกถึงภิกษุณีเป็นความว่าง แล้วก็นึกถึงเป็นอวโลกิเทศวร แล้วก็นึกถึงเป็นความว่างเขาว่าเวลานึกถึงเป็นความว่าง ที่นี่ นามรูปะ เขาว่าเป็นวิปัสสนา ธรรมดาไหมครับ
ตรงนี้ยังเป็นสมถกรรมฐาน
ครับ ครับ
ตรงเนี้ยแต่ว่าเราก็คิดว่าเป็น เราเลิกถึงความว่างแล้วจะเป็นวิปัสสนา แต่จริงๆอันเนี้ยอารมณ์ความว่างตรงเนี้ย ยังเป็นสมถกรรมฐาน
ครับถ้าเห็นความว่างถ้าเห็น
เมื่อเราเลิกถึงความว่างไปบ่อยๆเข้า
ครับ
นะ จิตใจว่างไปเรื่อยว่างไปเรื่อยว่างไปเรื่อย จะเกิดความรู้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ จะอันนั้นจะเป็นวิปัสสนาไหม
จะเกิดความรู้อีกครั้งหนึ่ง ความรู้ครั้งนั้นจะเป็นวิปัสสนา
ครับ Okay, so he's saying
ต่างกัน แต่ไม่เป็นไรหรอกไปจะไปคิดอะไร
อะไรนะครับ
ว่ามันจะเป็นสมถะหรือว่าเป็นวิปัสสนาอะไรตรงเงี้ย
ใช่ครับ
ตอนนี้ใจของเราสบายเราคิดไปก่อน ใจของเราคิดอย่างนี้เราสบายแล้วปฏิบัติไป
Wait.
มันเป็นชื่อมันหรอกเป็นชื่อ เมื่อก่อนอย่างเราพิจารณาความตายกันเหมือนกันนะ พิจารณาความตายแล้ว ใจก็สบาย รู้สึกว่ามันว่างจากกิเลสมันไม่ร้อยลัดอะไรไม่ยึดอะไร ในตำราเขาก็บอกว่ามันเป็นสมถะ แต่เราก็คิดว่ามันเหมือนกับเป็นวิปัสสนา
อืม
เพราะว่าเหมือนเราละกิเลสได้ มันก็ละกิเลสได้เหมือนกันเพราะมันข่มกิเลสไว้ ข่มกิเลสไว้ได้มันก็ละกิเลสได้เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าไอ้การข่มอย่างเงี้ย
ครับ
โดยวิธีอย่างนี้เขาเรียกสมถะก่อน
ครับ
แต่เมื่อทำมาเรื่อยๆ มันละกิเลสได้จริงๆเป็นวิปัสสนา มันก็ต่อเนื่องไปอย่างนี้
ตอนนั้นแต่ว่าเวลาทำเรื่อยๆก็
ความคิดก็รู้สึกว่าเป็นปัญญา
ครับ
แต่ตำราก็บอกว่าเป็นสมถะ
ใช่ครับ
แต่จริงๆก็เป็นสมถะจริงๆเป็นสมถะหรือปัญญามันก็โอเคว่า
ครับ
มันก็พัฒนาตัวมันเองจนละกิเลสได้ จนใจว่างได้ก็ใช้ได้
ละกิเลสยังไงครับ
ละกิเลสโดยการข่มเอาไว้ได้
ข่ม
ละกิเลสโดยการที่ รู้ความจริงเห็นแจ้งในไตรลักษณ์
คือว่าข่ม
ใช่
ท่านอาจารย์ ทำตัวนี้ท่านอาจารย์ทำสมถะไหมนึกถึงพระพุทธกรรมทำกรรมฐานไหม ท่านอาจารย์ทำกรรมฐานแบบสมถกรรมฐานแบบนี้หรือเปล่าช่วงนี้นะครับ ก็ผมบอกแล้วอาจารย์ไม่ต้องกรรมฐาน
ไม่ได้ทำ
ใช่ไหมครับ No, he doesn't do any meditation holding Bodhisattva. ครับ He doesn't need to.
แต่ต้องฝึกมากๆครั้งแรก
ครับ
เริ่มต้นต้องฝึกมากๆ ตอนนี้ทำก็ได้ถอดจิตไปนู่น ถอดจิตไปพุทธคยาเป็นความว่าง เข้าไป ที่พระพุทธเจ้านั่งประทับอยู่เข้าไป
แล้วก็เห็นอะไรครับที่พุทธกายความว่างนะครับ
ก็จะเห็นพลังแห่งความว่างตรงนั้นแล้วก็จิตของเราต้องให้ว่างดูแล้วก็เข้าไป
เข้าไปไหนครับ
ในความว่างเลย
เข้าไปไหน ถามว่าทำไมต้องไปพุทธกายก่อนนะครับ
นะ
ทำไมต้องไปพุทธกายก่อน
พระพุทธเจ้าไง
ครับ
พระพุทธเจ้าประทับอยู่ตรงนั้น นานท่านอธิษฐานไว้พิเศษ มีพลังแห่งความว่างบริสุทธิ์ของท่านอยู่
ครับ Yeah, and he's just saying that the
แล้วก็ไปเนี่ยบริสุทธิ์ที่คุณ
พระอรหันต์พระอริยนะครับอรหันต์ปกติเห็นความว่างอย่างนี้ได้ไหมครับ พระอรหันต์
ก็ว่างอยู่แล้วเห็นว่างอยู่แล้ว
เห็นว่างอยู่แล้วครับ
เห็นว่างอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าพระอริยบุคคลก็ดี นะ ลำดับไปพระอรหันต์ก็ดีท่านไปอย่างเนี้ยก็คือมันก็เป็นปิติในธรรมะ
ครับ
เป็นปิติในธรรม
ครับถ้าเป็นพุทธกาย
เป็นปิติในธรรม
ครับพุทธกาย
ในคุณของพระพุทธเจ้าใช่ไหม บางครั้ง
ครับ
เสมือนกับพระพุทธเจ้ายังอยู่ เสมือนกับว่าพระพุทธเจ้ายังอยู่
ท่านอาจารย์เห็นความว่างแล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าส่งจิตไปพุทธกายจะเห็นความว่าง ต่างกันไหมครับ
ไม่ต่างกันหรอกแต่ว่ามันเป็น เหมือนกับว่าเรา ไปพบพ่อของเราอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
เราไปพบพ่อของเรา เราไปเจอพ่อเรา ในทางความรู้สึก
ครับ
นะ
It's like seeing
เป็นการระลึก ไปในพระบริสุทธิ์ที่คุณของพระพุทธเจ้า แต่จริงๆแล้วพุทธะก็มีอยู่ในสรรพสิ่งอยู่แล้วนะ
ท่านอาจารย์ครับ ภิกษุณีก็บอกว่านี่ บอกว่าสัมโภคคายะครับมีแต่พระอริยะเห็นได้นะ ภิกษุณีก็บอก แต่ว่าสงสัย เมื่อคนเห็นรูปพระโพธิสัตว์นะครับคนธรรมดา เห็นรูปพระโพธิสัตว์เห็นนิมิตอะไรเห็นอะไรครับ ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่สัมโภ
บารมีบารมีบารมี
ถ้าไม่ใช่สัมโภคกาย
บารมีธรรม
ครับ ออกเป็นรูปหรือว่าเป็นนิมิตนะครับ
เป็นบารมีธรรมของท่านที่ท่านจะให้เห็น
ครับ แต่เห็นอะไรมีรูปไหม
ก็เป็นนิมิตนั่นแหละ
กายทิพย์หรือว่า ไม่ใช่ไม่มีรูปจริงๆไม่มีกาย
เป็นนิมิตให้เห็นรูปนั่นแหละ
ครับ
นะเป็นนิมิต
แต่ไม่มีรูปมีรูปจริงๆไหม
ปรากฏ
รูปเทวดามีไหม
ไม่ได้รูปจริงหรอกเป็นนิมิตท่านพระอธิษฐานไปอย่างนี้
ขออนุญาตนะคะ
ครับ
คือหมายถึงว่าเห็นเป็นนามธรรมไม่ใช่เป็นรูปธรรมใช่ไหมคะ
เป็นรูปแต่ว่ามันละเอียด เป็นรูปแต่ละเอียด
ละเอียดกว่าเทวดาอีกนะครับ
ไม่ใช่มันไม่ใช่ละเอียดธรรมดาคือมันเป็นสิ่งที่เป็นทิพย์ มันสิ่งที่เป็นทิพย์ ที่จะรับรู้ได้ให้เรารู้เข้าใจได้ ในรูปนั้นเป็นได้
ครับ อาจารย์ฟังออกภาษาอังกฤษนะครับถามว่าท่านอาจารย์เคยเทศเรื่อง Buddha nature ไหมครับ Buddha nature
In Sanskrit,
ไม่รู้ไหม
จะเรื่องไหน
ตถาคตกาบะตถาคตธาตุตถาคตกาบะ
ภาษา
Buddha nature
พุทธเนเจอร์
รู้ไหมครับ Buddha nature
จิตเดิม คือทุกสัตว์ทั้งหลายสัตว์ทุกสัตว์มี
มีสิทธิ์
จิตของพระพุทธเจ้า
มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นพุทธเจ้า
The original mind or the
เดี๋ยวเป็นพุทธะ เป็นพุทธะ
Buddha mind of every
ก็มีครับก็เรา
being.
It's the potential to become a Buddha that we have.
ปฏิบัติไป ก็เป็นพุทธะ ขึ้น
มีสิทธิ์ได้เป็น
ก็ละกิเลสไปหมดก็เป็นพุทธะ
It's not an original
Yeah, it is
nature in the sense that we lost.
ละกิเลสไปก็เป็นพุทธะ
You
ความหมาย
บอกว่ายังไม่เห็น ภิกษุณียังไม่เห็น
ไม่เห็นอะไร
ยังไม่เห็นพระโพธิสัตว์ ยังไม่เห็นพระโพธิสัตว์เองครับ
ยังไงพระโพธิสัตว์
ที่แท้ๆในนิมิตอะไร
ก็เรา พิจารณาว่าโพธิสัตว์เป็นความว่าง เห็นไหมล่ะ เราจะเห็น อย่างหนึ่งก็เป็นโลกที่ท่านปรากฏให้เราเห็นอย่างเงี้ย คือ ว่าเจนว่าท่านมีจริง
อะไรครับ
มีจริงๆอย่างนี้นะศรัทธา ความเชื่อมีจริงๆก็คือ บารมี ที่ปรากฏให้เห็น นะปรากฏรูปอะไรก็ตามนั่นก็เป็นรูปข้างนอกแต่จิตของท่านเป็นความว่าง
จิตของท่าน
ก็เป็นความว่างแบบ เป็นความว่าง ไม่มีเพศไม่มีอะไรว่างใช่ไหมแต่ก็รูปต่างๆครับอันนี้ แล้วแต่ว่าคนจะเห็นแบบไหนเป็นฐานะก็ได้เป็น พระวโรก็ได้เป็นหลายอย่าง
ถ้าพิจารณา พระโพธิสัตว์เป็นความว่างแต่ว่ามี สิ่งทั้งหลายในโลก มีแต่ว่าความว่าง
แล้วก็ทำบ่อยๆเมื่อพิจารณาเนี่ย ถ้าเกิดว่าพิจารณาจิตสงบ มันก็จะเกิดปิติเกิดความสุขเกิด จิตมันจะนิ่ง นะ พิจารณาแล้วให้มันนิ่งถ้าพิจารณาไปมากๆมันจะเป็นฟุ้งซ่านไป
อืม
นี่ ต้องดูที่กำลังเลย เหมือนกับว่าความสะอาดมันก็อยู่ตรงที่มันมีความสกปรกอยู่อย่างเงี้ย
ใช่
พอความสกปรกออกความสว่างเกิด นั่นแหละ อยู่ด้วยกันนั่นแหละ มาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันเห็นว่า ถ้าจิตของเราละเอียดละเอียดละเอียดเข้าไป ความว่างเนี่ย มันจะมีทั้งหมดเลย นะ เป็นสิ่งที่มันไม่มีขอบเขตเลยความว่าง ถ้าเราแยกมวลสารออกไป แยกมวลสารออกไปใช่ไหม ผ่านไป โปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนเลยไปว่างหมด บอกว่าเมื่อเราพิจารณาไปเนี่ยมันเล็กละเอียดอย่างนั้น มันละเอียดพอเลยตรงนั้นไปว่างหมด
Avec notre
สรรพสิ่งมันเป็นอย่างนั้น
quelque chose dans l'électron empty.
ทุกสรรพสิ่งเป็นอย่างนั้น ถ้าเราไปอย่างนั้นเราเห็น มันจะชัดขึ้นไป แต่แรกๆเราพิจารณาก่อน
ครับ
นะเราก็คิดพิจารณาเป็นความว่างอย่างเงี้ย ปัญญาก็เกิดขึ้นระดับหนึ่งเมื่อเราทำไปเรื่อยๆเราจะเห็นเข้าไปอย่างนั้น มันจะชัดขึ้นไป
ก็พูดถึง นิดหนึ่งเรื่องพระอวโลกิความกรุณาของพระอวโลกิเตศวรครับเป็นยังไงครับ
อ๋อ
กรุณาคุณนะ
ก็ความกรุณาธิคุณก็หมายความว่า คิดถึงพระพุทธเจ้าก่อนว่า นะพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ที่พระองค์ได้ตรัสรู้ไปแล้ว ก็ดี พระพุทธเจ้าของเราปัจจุบันนี้ก็ดี นะมีพระมหากรุณาธิคุณ เพราะพระองค์ก็เป็นพระโพธิสัตว์มาก่อน เห็นไหม ถ้าจะปรารถนาเป็นพระอรหันต์ก็ได้แล้ว แต่ท่านก็ ตั้งใจที่จะเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อจะช่วยสรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้าเราไม่ได้ พระพุทธเจ้ามาปรารถนาอย่างนี้เราก็ไม่รู้หนทางใช่ไหม นะ พระโพธิสัตว์พระพุทธเกศวรก็ปรารถนา ที่จะช่วยสรรพสัตว์ ถ้าท่านจะตรัสรู้ก็ได้ แต่ท่านยังช่วยอยู่ยังไม่มีพระมหากรุณาธิคุณมาก
เราจะเรียนในความกรุณา อย่างนี้ได้ยังไง ถ้าเราตั้งใจถ้าเราอยากจะมีความกรุณาแบบนี้ จะเรียนยังไงครับทำยังไงครับ
ทำยังไง อ๋อเราก็มี กรุณา กรุณาตามท่านไปดิ ก็จะมีเมตตากรุณา ช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือคนอื่น นะ ก็ทำไปทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยแหละทำไปอย่างนี้
มีอุบายอีกไหมครับเจริญมีอุบายอีกไหมครับเจริญความกรุณา
ทำบ่อยๆ
ที่ ลามาเคยอบรมเคยสอนนะครับลามาทิเบตอบรมอย่างนี้ครับ เขาฝึกนึกถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายเคยเป็นแม่ เขาศรัทธาเราเกิดหลายหลายภพหลายหลายชาตินานแล้ว เขานึกถึงสรรพสัตว์ ทุกๆรูปเคยเป็นแม่เราเคยดูแลเคย แล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้แล้วก็อีกอันที่สองนึกถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายก็มีโลภโกรธหลง ทุกข์มากเหมือนเรา รู้สึก
เราต้องช่วย
ว่าเพราะว่าเคยเป็นแม่เรามีบุญคุณ เรามีทุกข์เขามีทุกข์มาก
ใช่
เราต้องช่วย ฝึกอย่างนี้ครับ
ได้ก็ได้
รู้สึกไหม
จะได้ มีกำลังใจ ที่จะช่วยแม่ของเรา
It gives you energy, you want to help your mother
ที่เป็นทุกข์
who are suffering.
ให้เป็นแม่เป็นพ่อก็ได้
เกิดที่ตะวันตกนะครับ ก็มีเกดัว มาก แล้วก็เห็นแล้วก็มีความรู้สึก โลด้วย
เรามีสิทธิ์ที่จะรับ ความดีจากคนอื่นไม่มีกตัญญูหมายถึงว่าเมื่อ เขามีความดีช่วยเราเราเห็นเป็นสิทธิ์ของเรา
มีชาวตะวันตกก็มี ปัญญาแบบนี้ ครับว่า
ทันที
ถ้านึกถึง สรรพสัตว์ทั้งหลายเคยช่วยเราเยอะเขาบอกว่าเป็นอุบายที่จะได้แก้สัญญานี้
แต่สัญญานี้
ยิ่งนะครับแก้ได้
มีแต่ว่าจะรับอย่างเดียว
ใช่รู้สึกว่าเรารับเยอะแยะแล้ว เราอยาก
ให้คนอื่นบ้าง
เรามี ต้องช่วย ภิกษุณีเคยบอกผมนะครับ ที่ เวลาภิกษุณีทำปูจาอวโลกิเตศวรพุทธธาราที่นี่นะครับมีความรู้สึกมีพลังมากกว่าปกติครับ ที่วัดมาสัน
คงจะมี พลังของท่านอยู่ก็ได้ อาจจะมีพลังของท่านอยู่ก็ได้
ถามว่าท่านอาจารย์มีลูกศิษย์เป็นต่างประเทศเยอะ ภิกษุณีถามว่า ท่านอาจารย์เห็นนิสัย ชาวต่างประเทศนะครับ มี คุณธรรมแบบไหนและเขามีอุปสรรคอย่างไรครับ
คุณธรรมก็เป็น ผู้ที่จะมีจริต ที่ออกปัญญา นะ ออกปัญญาชอบ คิดค้น นะ อยู่เสมอ อุปสรรคนั่นก็ เป็นอันเดียวกันนั่นแหละ นะก็คือความคิดค้น ความวางแผนความคิดไปในอนาคตต่างๆนี่แหละ นะ มันก็จะเป็นอุปสรรคที่ จิตไม่อยู่ในปัจจุบัน แล้วก็มีความรู้ในภาษา
ครับ
จึงคิดไปได้ทั่วโลก
อืม
ไปได้ทั่วโลก กว้างออกไปจิตก็เลย
อืม อะไรนะครับภาษา
จะให้อยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่ภาวนาอยู่นิ่งๆภาวนานานๆลำบาก
อืมใช่ครับ
ตรงนู้นก็ดีตรงนู้นก็ดีตรงนี้ก็ดี
อืม
ประเทศนู้นก็ดีประเทศนู้นก็ดี
ว่าพูดภาษาอังกฤษหมดใช่ไหม
ไปได้หมด ไปธุดงค์ศรีลังกาก็ดี ไปธุดงค์ เมืองอินเดียก็ดี นะก็เลยธุดงค์ไปข้างนอกไม่ธุดงค์ข้างใน แต่ก็เพราะมีปัญญาแสวงหา แสวงหาก็คิดว่าอาจจะมีอะไรที่ดีไปอีกก็ได้ นะอย่างนั้น
อืม
มันเป็นอย่าง หาทางหาทางหาแนวทาง ปฏิบัติ
ครับแล้วก็คิดไปที่อื่นด้วย
ทางปฏิบัติ
แล้วก็คิดถึงที่อื่นมากท่านอาจารย์ฝึกยังไงครับ
ก็ให้มาคิดถึงในปัจจุบัน ให้ทำกรรมฐานเยอะๆนะอยู่ในความสงบ อย่าไปปรุงแต่งไปอนาคตมากเมื่อวางแล้วคิดแล้วก็ต้องวางไว้แล้วกัน ให้มีเมตตามีการเสียสละ มีเมตตา
ใครครับ
กรุณามีการเสียสละ
ใครครับท่านอาจารย์
ก็หมายถึงว่านักปฏิบัติ พระฝรั่งพระไทยเหมือนกัน มีเมตตากรุณามีความเสียสละ ละความเห็นแก่ตัว
Compassion and
มีคนก็เคยเห็นเหมือนกันนะ มีคนก็เคยพูดให้ฟังแดนสุขาวดี ของพระอมิตภาพุทธะ ของพระอโลกิเตศวรนั่นแหละ นะ ทุกคนจะมีดอกบัวอยู่ นะเกิดอยู่บนดอกบัว ดอกบัวจะเป็นหลายชั้น บารมีเต็มจะเป็นดอกบัว9ชั้น สว่างไสว สีก็จะต่างกันไปเรื่อยๆตามลำดับผู้มีบารมีมากก็สีต่างกันเยอะ นะสวยงาม เป็นสีทองอะไรเงี้ย
อืม
มีประกายอะไรมีคนก็เห็นอยู่ ก็พูดให้ฟังนะ
ครับครับ
เห็นอย่างลักษณะอย่างเงี้ยนี่มันก็มีเรียกว่าเป็นแดนสุขาวดี เป็น ที่ประทับของพระพุทธเจ้า ของวิตาภาพุทธเจ้า ของพระบรมเตศวร
แต่
ผู้ที่ภาวนาถึงท่าน นะที่จะระลึกถึงท่าน ถ้ายัง มี จิตใจต่อเนื่องกันก็จะไปเกิดที่นั่น หรือเกิดมาแล้วก็มีความศรัทธาอย่างเงี้ย ใน พระโพธิสัตว์
ตอนแรกๆสีอะไรครับหนึ่งชั้น
ก็มันแตกต่างกันอย่างนั้นแหละ
แล้วแต่จริตนิสัยนะครับ
แต่บารมีวาสนา
ครับ
ก็มีศีลก็สีขาว นะมีศีลก็สีขาวกันไปเรื่อยๆนะ
เป็นสีทองสมาธิ
เป็นภิกษุณีจะสีแดงก็ได้ถ้าสีแดงนี่ เป็นบารมีธรรมหรอกนะเป็นบารมีธรรมที่เกิดขึ้น
ครับ
ความดี นะถ้าบารมีมากก็ดอกบัวก็ใหญ่ นะดอกบัวก็ใหญ่ขึ้นบริสุทธิ์ขึ้นบริสุทธิ์ขึ้น
ครับ
ก็เปรียบเหมือนจิตนั่นแหละ เปรียบเหมือนจิตใจว่างั้นความหมาย ดูในปัจจุบันก็ได้ถ้าเราดูปัจจุบันเห็นก็เห็นหมดแล้วนะ
บางที่ หิวน้ำไหมครับ บางที่ดอก ใครจะมีดอกบัวบวมมากกว่า
ถ้าไปคิดอย่างนั้นเดี๋ยวดอกบัวเราก็จะเล็กกว่าเขา
จะอะไร จะหิวน้ำ
ใช่ถ้าเราคิดอย่างนั้นเดี๋ยวดอกบัวเราก็จะเล็กกว่าเขา
อะไร เรื่องพุทธภูมิครับภิกษุณีบอกผมว่านี้ เรามาว่า ก่อนจะได้ถึงพุทธภูมิ ตรงความกรุณาพุทธภูมิแรกๆ ต้องความกรุณามากครับกว้างมาก แปลว่าเมื่อเห็นสัตว์ตรงไหนก็ได้แมลงก็ได้ต้องมีความรู้สึก ผมอยากจะเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อจะได้ช่วยสัตว์นี้หลุดพ้น ครับ ตรงความกรุณา ขนาดนี้ ก่อนจะได้ถึงพุทธภูมิ ระดับแรกครับ ก็ผมมีความรู้สึกสูงไป ยากไป ถ้าคิดอย่างนี้รู้สึกว่าเป็นพระโพธิสัตว์นานแล้ว อาจจะมีความเห็นไหม
อันนี้เราคงจะเข้าใจ ในพุทธภูมิลึกซึ้งไม่ได้มากเท่าไหร่ ไม่ได้มาก
อันนี้ความกรุณาสูงมากนะครับ
เนี่ยใช่มันต้องเป็น ขั้นของพุทธภูมิเขาก็จะมีความรู้ นะ ที่เข้าใจชัดเจนอย่างเงี้ย
ครับ
อาจารย์อธิบายไม่ได้มาก